ทางภาคธุรกิจภาคเอกชนเองเนี่ยเขาจะมีการสรุปแนวทางหรือว่าเอ่อสิ่งที่ทางภาคธุรกิจเอกชนต้องการเนี่ยนำเสนอให้กับทางผู้นำเขตเศรษฐกิจ
อืม อ่ะ ค่ะ
ซึ่งในการหารือในส่วนนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการหารือในวันที่ สิบแปด และ สิบเก้า ซึ่งเป็นการหารือกับทางตัวผู้นำเขตเศรษฐกิจเลย
อืม โดยตรงเลยค่ะ
ใช่ครับก็จะเป็นการหาวันวันแรกเนี่ยเป็นการเอ่อเปิดการหารือแบบไม่เป็นทางการก่อน
ค่ะ
แล้วก็วันที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นการหารือต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเอ่อเนื้อหาหลักๆก็คือจะเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
อืม ค่ะ
ในยุคหลังโควิด สิบเก้า นะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นการหารือที่ครอบคลุมเอ่อและยั่งยืนท่ามกลางบริบทโลกที่ท้าทาย
อือฮึค่ะ
รวมถึง จะมีการผลักดันให้กับทางผู้นำเองเนี่ยรับรองเป้าหมายกรุงเทพว่าด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี อย่างที่พี่น้ำได้พูดไปเมื่อกี้
ค่ะ อ่า ค่ะ
นะครับ
แล้วเห็นบอกจะมีการเดินหน้าสานต่อ รวมถึงเขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิกหรือ เอฟ แท็บ ด้วย
ใช่ครับ
นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นการเชื่อมโยงการค้าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟื้นฟูการเดินทางข้ามแดนระหว่างกันแบบไร้รอยต่อ อันนี้ก็คือเพื่อความสะดวกสบายในการติดต่อการค้านั่นเอง
ใช่ครับ
ต้องต้องเข้าใจคอนเซปต์ของ เอเปก ใน สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ก็คือมีแนวคิดทางเอาเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียวหรือ บี ซี จี เนี่ยมาเป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อน ภายใต้หัวข้อเปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุลนะคะ อันนี้ก็คือก็เสียงตอบรับนะทุกทุกคนในโลกเนี้ยเขาก็มุ่งไปที่เรื่องของสิ่งแวดล้อม
ใช่ครับ ใช่ครับพี่เป็นเทรนด์
อ่าและใกล้ๆกับการประชุมเอเปก
เนาะ
ก็มีการประชุม คอป เนาะ
ใช่ครับ
คอปยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ ที่ที่ประเทศอียิปต์ใช่ไหมอ่าไล่ๆกันก็ทุกคนก็ทั้งโลกตอนนี้ก็เรื่องของการค้าการลงทุนและสิ่งแวดล้อมมันต้องมาคู่ขนานกันไป
อ่า